โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OCC TV นะครับวันนี้ผมก็มาแจกบวกรีวิว แอดออน แอนิเมชันท่าทางนะครับซึ่งแอดออนนี้ก็จะเปลี่ยนแอนิเมชันท่าทางของเราเนี่ยแบบว่าให้มันสมจริงยิ่งขึ้นนะครับซึ่งแอดออนเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยก็รอติดตามชมนะครับแล้วก็ใครยังไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเนี่ยก็อย่าลืมกดให้ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ถ้ากดแล้วก็ไปรับชมกันเลย โอเคครับหลังจากที่เราลงแอดออนเสร็จใช่ไหมครับพอเราเข้ามาเนี่ยตัวละครของเรานะครับมันก็จะยืนแบบนี้เลยประมาณนี้ครับ นี่ แล้วก็เวลาเดินเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ตัวละครของเราเนี่ยมันก็จะขยับแบบสมจริงยิ่งขึ้นนะครับ นี่ประมาณนี้เลยแล้วก็ถ้าเราวิ่งนะครับมันก็จะประมาณนี้ครับเห็นไหม ประมาณนี้เลยแล้วก็เวอร์ชันนี้ครับเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับรองรับกับMinecraft 1.19 นะครับประมาณนี้เลย แล้วก็ถ้าเราแบบวิ่งกระโดดนะครับนี่ประมาณนี้ครับเห็นไหม นี่โคตรเท่นะครับ แบบว่าถ้าเราแบบลงครับผมคิดว่ามันน่าจะเล่น Minecraft สนุกยิ่งขึ้นนะเพราะว่าแบบตัวละครเราแบบท่าทางสมจริงมากเลยนะ เนี่ยประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูการ เวลา บินครับมันก็จะประมาณนี้เห็นไหมมันก็จะเบี่ยงตัวตาม แรงอากาศอะไรประมาณนี้แรงลม แล้วก็ถ้าบินนะครับมันก็จะประมาณนี้เลยเนี่ยเห็นไหม ประมาณนี้เลย แบบเหมือนแบบซูเปอร์แมนเลยอ่ะโคตรเท่อ่ะ เนี่ยปุ๊บประมาณนี้เลยครับเวลาบิน ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูท่าแบบการว่ายน้ำนะครับว่าจะเป็นยังไงนะซึ่งการว่ายน้ำเนี่ยปกติมันก็สมจริงอยู่นะครับแต่ว่าถ้าลง add-on นี้ลงไปนะครับ คือมันจะสมจริงยิ่งขึ้นครับ นี่ประมาณนี้เลยครับ การว่ายน้ำเห็นไหม การขยับตัวแบบขยับหัวอะไรประมาณนี้ มันก็จะทำแบบดูดีขึ้นนะครับ เนี่ยประมาณนี้เลย ก็เดี๋ยวเราไปดูการถืออาวุธต่อเลยครับซึ่งการพวกถือดาบอะไรเงี้ยครับมันก็จะแตกต่างกันครับนี่มันก็จะมีแบบ3อย่างนะครับดาบที่มันแบบแตกต่างกันนะคือถ้าถือดาบปุ๊บมันก็จะถือประมาณนี้ครับเหมือนกันนะแต่ถ้าเราแบบเดินครับ ปุ๊บประมาณนี้เลย นี่ครับถ้าเดินน่าจะเหมือนกันครับแต่ถ้าวิ่งอ่ะมันจะแบบถือคนละท่ากันเลยนะซึ่งถ้าเป็นดาบไอรอนนะครับก็จะวิ่งประมาณนี้ครับจะเอาแบบ มือไว้ข้างหลังประมาณนี้เลย แต่ถ้าเป็นดาบทองครับ ก็จะถือเป็นสองมือประมาณนี้ครับ นี่เห็นไหมถือเป็น2มือ ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเป็นดาบ diamond ล่ะ diamond ก็จะถือแบบนี้ครับเป็น2มือแต่ว่าแบบว่า เหมือนลากดาบมาครับเพราะว่ามันน่าจะหนักกว่าปะ ประมาณนี้ฮะดาบเหล็กก็ถือข้างเดียวแบบชิวๆนะครับประมาณนี้ ดาบทองก็2มือครับ ประมาณนี้เลยแต่ ดาบ diamond นะครับก็จะแบบนี่2มือแบบมันหนักอะไรประมาณนี้ครับ เห็นไหมมันก็จะแตกต่างครับเดี๋ยวเราไปดูการฟันครับซึ่งการฟันดาบเหล็กก็จะประมาณนี้ครับ เหมือนจะเหมือนกันปะ น่าจะเหมือนกันครับ เวลากดย้ำๆครับเวลาฟัน 2-3 รอบปุ๊บแล้วก็จะหมุนตัวประมาณนี้ก็น่าจะเหมือนกันครับ แล้วก็อย่างต่อไปฮะที่มันแบบแตกต่างนะครับก็คือจะเป็นการถือโล่นะครับ ซึ่งถ้าเราถือโล่นะครับ มันก็จะประมาณนี้เลย นะเวลาถือดาบนะฮะมันก็จะตั้งดาบประมาณนี้ฮะ ประมาณนี้น่าจะถือเหมือนกันนะ แล้วก็ถ้าเราแบบกดย่อนะครับปุ๊บมันก็จะโล่มากันประมาณนี้เลยครับ นี่เห็นไหม เวลาฟันก็จะประมาณนี้ครับ นี่เลยฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เห็นไหม คือการขยับตัวแบบโคตรสมจริงนะครับ แล้วก็ต่อไปฮะก็จะเป็นของตีศูนย์ป่ะ นะครับตีศูนย์ ก็ เวลาถือก็จะประมาณนี้ครับเวลากดย่อนี่ฮะ นี่เวลาถือประมาณนี้เลย ก็ท่าทางแบบเท่เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมอยากดูว่ามันถือแบบ อย่างเดียวจะเป็นแค่สำหรับตีศูนย์นะครับ ก็ประมาณนี้ครับเวลาวิ่ง ปึ๊บเวลาวิ่งก็จะประมาณนี้ครับเวลาถือ นี่เอามือแบบไว้ข้างหลังครับ ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็อย่างต่อไปฮะที่เขาทำการอัปเดตก็คือเป็นชุดเกราะ Netherite นะครับ ถ้าเราใส่ครับ มันก็จะ วิ่งอีกแบบหนึ่งเลยนะปึ๊บ เนี่ยประมาณนี้ เหมือนว่าจะหนักปะเออชุดเกราะมันจะหนักครับเห็นไหม เวลาเดินก็จะประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเราลองถือดาบ Netherite ดูครับว่าจะเป็นยังไงนะ ปึ๊บ ก็จะประมาณนี้ครับถือคล้ายๆดาบเหล็กนะครับ เวลาถือ ก็ประมาณนี้เลยนะ แต่เวลาเดินก็จะประมาณนี้ครับเหมือนแบบ หนักๆอะไรประมาณนี้ฮะ เนี่ยประมาณนี้เลย โอเคเดี๋ยวเราดูต่อไปฮะก็จะเป็นการยิงธนูนะที่เราทำการอัปเดตมาครับ ก็จะเป็นพวกหน้าไม้ แล้วก็เป็นธนูนะครับ เดี๋ยวทำการถือครับนี่ครับเวลาถือก็จะประมาณนี้ฮะ เวลาแบบยิงก็ปุ๊บนี่ประมาณนี้ครับ ปุ๊บประมาณนี้เลย ก็การยิงก็จะประมาณนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ปึ๊บแล้วก็ไปดูหน้าไม้ครับ ส่วนหน้าไม้ก็จะประมาณนี้เลย ก็ไม่ค่อยแตกต่างจากอันเก่าเท่าไหร่เนาะ ก็ประมาณนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ยิง ประมาณนี้ครับ แล้วก็ต่อไปฮะก็จะเป็นส่วนของ ไฟแช็กนะ ซึ่งไฟแช็กเนี่ยเวลาเราจุดเนี่ยมันก็จะมีแบบ ปึ๊บเห็นไหมจะมีรูปไฟขึ้นบนหัวนะครับ ประมาณนี้เลยแบบเราร้อนอะไรประมาณนี้ครับ นี่ก็เท่ดีนะ ผมคิดว่าถ้าเอาไปเล่นกับเพื่อนเนี่ยน่าจะสนุกนะ เพราะว่ามันแบบท่าทางแบบสมจริงอ่ะเออเนี่ย ก็ทำให้การเล่น Minecraft เนี่ยก็น่าจะสนุกยิ่งขึ้นนะครับ นี่ประมาณนี้เลยฮะ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ แอนิเมชันที่เขาทำการอัปเดตมานะฮะ ก็น่าจะมีประมาณนี้เลยนะ แล้วก็อีกอย่างนึงนะผมลืมบอกเลย เป็นการชกหมัดชกหมัด ประมาณนี้ครับเห็นไหมเวลาชก นี่เห็นไหมประมาณนี้เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็อีกอย่างนึงครับ ถ้าตัวละครของเราเนี่ยมันอยู่นิ่งๆนานๆครับ มันก็จะขยับตัวเองนะแบบหันหน้าอะไรประมาณนี้ครับ ผมก็แบบยังตกใจเลยเอ้ยมันหันหน้าเองได้ด้วยนะ คือแบบมีการขยับอะไรประมาณนี้ฮะ ซึ่งก็ต้องรอนานๆหน่อยนะกว่ามันจะขยับนะ ประมาณนี้เลยนะ ปึ๊บปึ๊บ นี่การฟัน ซึ่งผมชอบการฟันดาบมากแบบเป็นเท่มากอะ นี่ฮะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการโหลดแล้วก็วิธีการลงครับว่าลง add-on นี้ยังไงนะครับ ไปดูกันเลย โอเคครับ ก็มาดูวิธีการโหลดนะครับ ซึ่งการโหลดเนี่ยก็ง่ายมากๆครับ ก็ให้เราเนี่ยกดเข้าที่ลิงก์ใต้คลิปผมเลยครับ พอกดมาก็จะมาหน้านี้เลยครับ นี่เป็นเว็บนี้เลยนะฮะ มันก็จะเขียนแอนิเมชันผู้เล่นใหม่นะครับ V 0.6.7 นะครับ ก็ อัปเดตมาใหม่นะครับ เมื่อวันที่ 4 มิถุนายนนี่เองนะครับ ก็เนี่ยเลื่อนมาเห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนแปลงเยอะครับ มันก็จะบอกรายละเอียดต่างๆครับ เห็นไหม sprint แบบการย่อ การเดิน การบินอะไรประมาณนี้ครับ มันก็จะบอกการว่ายน้ำ ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมบอกต่างๆเลยนะ ก็ให้เราเนี่ยเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ดูดิ อัปเดตแบบเยอะมากนะดู นี่ครับประมาณนี้เลย ก็เลื่อนมาแบบตรงนี้เลยนะนี่ครับ มันจะเขียนว่าดาวน์โหลดนะครับ นี่เห็นไหม NPA 0.6.7 นะครับ MC Pack นะครับ ก็แล้วเนี่ย แตะไปที่ตรงนี้เลยครับเขียวๆเนี่ยแตะเข้าไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นแบบนี้ฮะ ก็ติ๊กถูกไปตรงฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติครับ โอเค จากนั้นมันก็จะเขียนว่า พีทนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งครับ มันกำลังแบบโหลดอะไรประมาณนี้ฮะ แบบ skip อะไรเงี้ยฮะ เรารอสักครู่นะครับ มันก็แบบไม่นานนะ แป๊บเดียวเห็นไหม40ละ โอเคครับ เมื่อมันโหลดเต็มหลอดครับ ก็ให้เราเนี่ยกดตัวสีฟ้านะ เห็นไหม ที่มันเขียนว่า get download นะครับ ก็กดเข้าไปเลยปุ๊บ แล้วก็กดไอตัวหนังสือสีเขียวครับข้างล่างเนี่ย เห็นไหม NPA ครับ กดเข้าไป ปุ๊บ โอเค แล้วก็รอสักครู่นึงครับ มันก็ทำการดาวน์โหลดให้ครับ เห็นไหมมันเขียนว่า ดาวน์โหลดของผมเนี่ยมันดาวน์โหลดไปแล้วครับ มันก็เลยถามว่าเราจะโหลดอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าฮะ ซึ่งของท่านผู้ชมเนี่ยมันจะไม่ถามนะ คือแบบมันจะโหลดให้เลย แต่ของผมมันดาวน์โหลดไปแล้วไง มันก็เลยแบบว่าต้องการดาวน์โหลดอีกครั้งไหมอะไรเงี้ยฮะ ผมก็จะไม่ทำการดาวน์โหลดแล้วกันเนาะ โอเค เมื่อเราทำการดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยฮะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงครับว่าลง add-on นี้ยังไงนะครับ โอเคครับ ก็มาดูวิธีการลงนะครับ ก็ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราเนี่ยไปดาวน์โหลด ES File Explorer มาครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ YouTube เลยนะ จากนั้นนะกดเข้าไปเลย แล้วก็มันจะมาหน้านี้ครับแป๊บนึงนะ กดเข้ามาโอเค มันจะมาหน้านี้ครับ ก็ให้เราเนี่ยกดตรงไอ้วงกลมที่ผมวงกลมไว้เข้าไปปุ๊บ แล้วกดไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดของเรานะครับปุ๊บ อันนี้ของไฟล์ผมแบบเยอะมากเลยนะ ก็นี่เลยไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ครับ NPA 0.6.7 ก็ให้เราเนี่ยแตะไปที่ไฟล์หนึ่งทีครับปุ๊บ แล้วก็รอสักครู่นึงครับ ให้เราเนี่ยติ๊กถูกที่ Minecraft นะครับ ของผมก็จะแรกเลย แล้วจากนั้นก็กดเวลานี้เท่านั้นครับปุ๊บ โอเค แล้วก็มันก็จะเด้งเข้าเกม Minecraft เลยครับ ก็ให้เราเนี่ยรอสักครู่หนึ่งครับ เมื่อเราเข้าเกมมาครับ มันก็ขึ้นเขียนว่าการนำเข้าอะไรเงี้ยฮะ ปุ๊บ มันก็จะขึ้นแบบนี่เลยฮะ เห็นไหมนำเข้า New Player Animation V 0.6.7 เรียบร้อยครับ ก็แค่นี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย